อ่าแม่หญิง
ครับลุงจง พามาเบิ่งป้าเสริมเปิดร้าน ป้าเสริมเปิดร้านตำส้ม <laughs> ป้าเสริมเปิดร้านขายตำส้ม ขายส้มตำบ่แม่นตำส้ม ขายส้มตำ มาซื้อส้มตำว่าซั่นว่าซื้อส้มตำ ตำเองเลย
ตำเอง
แม่ค้าบ่อยู่ <laughs> แม่ค้าเพิ่นบอกว่าอยากกินแซ่บอยากกินแบบใดตำกินเองว่าซั่นว่า
เป็นไห้
อืม
เออ
ตำกินเองเลยว่าซั่นว่า
นี่ไปใส่ นี่มาบอกว่า
บ่ บางน้ำบ่ค่อยมีน้ำเนาะ น้ำอ่อน
ลูกบอกไงทั้งใต้คนนะ
อืมบ่เป็นหยังจ้ะ
เกลือจะใส่เดี๋ยวใส่เอาลวดพวกหวง
ตามสบายติ อยากกินตำเอาว่าซั่นว่า แม่ค้าว่า
ใส่ไม่บอกไงบ่หาเอาแล้วแต่
ข้าวเหนียวเบิดติ ข้าวเหนียวหมดบ่ว่าซั่น
ฮะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเบิดบ่
ยังอยู่
มีอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ว่าซั่น
ห่อ โอ้ยปิ้งไก่เขาลงไฟ
ปิ้งไก่กำลังปิ้ง
อืม
ถ่าก่อนถ่าก่อน
จ้า
น้าวเพิ่นก็บ่มีเนาะ น้าวอ่อน
ครับใส่คือจังแม่ใหญ่อั่นป้าอยู่ นครนายก
อืม
บักนาวใส่เทื่อละสองหน่วย
เออ แล้วน้ำปลาแล้วใส่เหรอ น้ำปลาเจ้าที่ใส่แน่
ปลาร้า
ถามแล้วด้วยน้ำปลา
บ่มีตู้มีโต๊ะ อืม
ยายเนาะ เนาะยาย ยายเนาะยายยายอะ
เอามึงไปได้มันเหรอ เบิ่งเด้อคั่วเอาแล้วแต่ซื้อ สบายใจเลย กำเลยคนได้ไหมจะบ่เมื่อยวะ เย็นเด้อ
รอยหมา
วาย
แปดสอง หาลูกค้าเนี่ยลูกค้าหาแปดสอง
ขอถ้วยนะจ้ามีถ้วยบ่
หืม
ถ้วย
ใส่หน่อยแถอิ่มบ่
ยิ้มสำนีก็พอแล้ว
ไม่เอาจะแปดสอง
รอยหมานั่งนานแล้ว ร้อนไส้จะกิ่ว
ตัวแท้ว่าอุตส่าห์จะขูดให้
เอาไอ้ที่เอาไปโรงพยาบาลเด้
เอาไปจังเอามาคืน
เดี๋ยวจะเอามาขึ้นเนาะ
อืม
นี่คำพูดเดียวกองไปอะโอ้โอ้เอาเอานี่ดีกว่าเอานี่เอานี่เอานี่ มันก็เป็นเอาซ่อมอยู่ให้เนื้อน่ะซ่อมเต็มน่ะ
อาชะ
เออ น้ำลายไหล
อร่อยอร่อย
<laughs>
ยายแถมไปเลยนะผัวหนูยาย คนเนี้ยผัวหนูยาย
บ่แม่นดอก
ผัวหนูนะยายคนเนี้ยยายแถมมันเยอะๆนะยาย
มา
ซื้อยายทีไรหนูหนูได้กินเย็นตลอดเลยยายมันไม่กินแล้วยายมันลืม
เนี่ยหมานส้มตำนี้
วันนั้นบอกมึงซื้อข้าวเหนียวปิ้งมั่งใครมาจะซื้อร้านยายหน้าบ้านมึงไงวะแล้วก็ไม่ซื้อ
เอาบ่หรอก เอาบ่
ทำงานพี่ทำงานแล้ว เย็นมาขนมลูกเต็ม
มีให้กินแหละดีแล้ว
เป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บอยู่
แซ่บบ่จ้า
เอาไปเลย มันจะแซ่บที่หยังนั่นแหละ
มีให้กินแหละดีแล้ว
อืม
ตำ
แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่ผงชูรสนี่แหละใส่ผงชูรสหลายก็แซ่บเนาะยาย
อ๋อบางคนหนาก็บ่จะเป็นได้กินเด้อันนี้กินที่หยังนี่
อ่า
ที่เขาที่ถูกใจ
ป้าเพิ่นบอกว่าอยากกินก็ตำเอาว่าซั่นว่าป้าเสริมก็เลยไปตำเอาเองเลยครับ
หากิน
นะ เป็นตาแซ่บอยู่
เฮ็ดหนากิน
เมียนแล้วเด้ค่ะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับบ่แม่นป้าเสริมเปิดร้านเด้อป้าเสริมบ่ได้เปิดร้าน
แสดงว่าตังกูกูเนี่ยยับ
โอ้บึดหนึ่งก็ได้กินแล้ว